준비하고 나 맡은 일 충성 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 Your kingdom come.
วันหนึ่ง พระเยซูพาพวกสาวกไปที่สวนเกทเซมานี
พวกท่านจงอธิษฐานอยู่ที่นี่จนกว่าเราจะกลับมา
พระเยซูตรัสอย่างนี้แล้ว เสด็จต่อไปลึกหน่อยหนึ่ง แล้วก็ซบพระกายลงต่อพระพักตร์พระเจ้า อธิษฐานอย่างจริงจัง
โอ้พระบิดา ขอให้ความทุกข์ทรมานที่จะเกิดขึ้นนี้ เลื่อนพ้นไปจากข้าพระองค์เถิด แต่อย่างไรก็ดี อย่าให้เป็นไปตามความต้องการของข้าพระองค์ แต่ให้เป็นไปตามพระทัยของพระองค์
ขณะที่พระเยซูทรงอธิษฐาน ทูตสวรรค์ลงมาจากสวรรค์ และประทานกำลังแก่พระองค์ เมื่อพระเยซูทรงกลับมาหาสาวกหลังจากอธิษฐานเสร็จ ก็เห็นว่าพวกเขากำลังหลับอยู่ พระเยซูตรัสกับสาวกของพระองค์ว่า
พวกท่านจะเฝ้าอยู่กับเราสักชั่วโมงเดียวไม่ได้หรือ จงเฝ้าระวังและอธิษฐานเพื่อพวกท่านจะไม่ถูกทดลอง
หลังจากนั้นไม่นาน ยูดาสซึ่งเป็นคนหนึ่งในพวกสาวกสิบสองคนนั้น ก็มาหาพระเยซู พร้อมกับพวกทหารที่ถือดาบ ยูดาสไปหาพวกผู้นำของกรุงเยรูซาเล็ม แล้วขายพระเยซูด้วยเงินสามสิบเหรียญ เขาบอกกับพวกทหารนั้นว่า
จงจับคนที่ข้าจูบคำนับ คนนั้นแหละคือพระเยซู
ยูดาสเข้าไปใกล้ๆและจูบพระเยซู แล้วพวกทหารก็จับพระเยซูไป พระเยซูทรงถูกจับไปและถูกพิจารณาคดีโดยมหาปุโรหิต
ท่านเป็นบุตรของพระเจ้าหรือ
ใช่แล้ว เราเป็นบุตรของพระเจ้า พวกท่านจะเห็นว่าเราสิ้นพระชนม์ และฟื้นคืนพระชนม์ หลังจากนั้นเราจะนั่งอยู่ที่ที่นั่งข้างขวาของพระเจ้า และจะเสด็จมาในเมฆ
มหาปุโรหิตได้ยินดังนั้นก็โกรธและตะโกนว่า
ท่านกล้าพูดดูถูกพระเจ้าหรือ ยกโทษให้ไม่ได้เป็นอันขาด
ในท้ายที่สุด มหาปุโรหิตและผู้นำของประชาชนตัดสินใจฆ่าพระเยซู ผู้คนถ่มน้ำลายใส่หน้าพระเยซู และทุบตีและสาปแช่งพระองค์ เช้าวันต่อมา ผู้คนพาพระเยซูไปหาปีลาตเจ้าเมือง พวกหัวหน้าปุโรหิตและพวกผู้นำพูดเรื่องไม่ดีเกี่ยวกับพระเยซูให้ปีลาตฟัง แต่พระเยซูก็ไม่ได้ตรัสอะไร แต่แล้วปีลาตก็ได้รู้ว่าพระเยซูไม่มีความผิดอะไร ในเวลานั้นมีธรรมเนียมการปล่อยนักโทษคนหนึ่งในวันหยุด ปีลาตจึงกล่าวกับประชาชนว่า
พวกท่านต้องการปล่อยนักโทษคนไหน บาราบัส หรือเยซู
คนนั้นคือบาราบัส ปล่อยบาราบัส
คนจำนวนมากตะโกนเสียงดัง บารับบัสเป็นนักโทษที่ฆ่าคนแล้วถูกจำคุก แต่พวกเขาอยากจะให้ปล่อยเขา เมื่อผู้คนพยายามก่อความวุ่นวาย ปีลาตก็กลัว
เอาล่ะ ถ้าอย่างนั้นเราจะไม่ขอเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ พวกท่านต้องรับผิดชอบเอง
ในที่สุดปีลาตได้ปล่อยบารับบัส และส่งตัวพระเยซูให้ถูกเฆี่ยนตี และถูกตรึงที่ไม้กางเขน พวกทหารเอาเสื้อสีแดงสวมให้พระเยซู เอาหนามสานเป็นมงกุฎมาสวมที่ศีรษะของพระเยซู เอาไม้อ้อมาให้พระเยซูทรงถือไว้ในพระหัตถ์ แล้วคุกเข่าลงเฉพาะพระพักตร์พระองค์ เยาะเย้ยว่า
ข้าแต่กษัตริย์ของพวกยิว ขอทรงพระเจริญ
พวกทหารถอดเสื้อผ้าสีแดงออก และสวมเสื้อผ้าของพระเยซูให้กลับคืน และลากพระองค์ออกไปเพื่อตรึงที่กางเขน พระเยซูทรงแบกไม้กางเขนที่พระองค์จะถูกตรึง แล้วเสด็จขึ้นไปยังภูเขาโกลโกธา ขณะแบกไม้กางเขนที่หนักมาก พระเยซูทรงสะดุดก้อนหินและล้มลง
รีบลุกขึ้น ไปเร็วๆสิ
พวกทหารพบซีโมนที่อยู่ที่นั่น จึงได้ให้เขาแบกไม้กางเขนแทนพระเยซู ในที่สุดพระเยซูเสด็จมาถึงภูเขาโกลโกธา พวกทหารถอดเสื้อของพระเยซู และตรึงที่ไม้กางเขน โดยตอกตะปูบนพระหัตถ์และพระบาทของพระองค์ พวกเขาเอาเสื้อของพระเยซูมาฉีกออก และจับฉลากเพื่อแบ่งกันบนไม้กางเขนของพระเยซูเขียนไว้ว่า กษัตริย์ของชาวยิว พระเยซูทรงทนทุกข์และตรัสว่า
พระบิดาขอทรงยกโทษให้คนเหล่านี้ด้วย พวกเขาไม่รู้ว่าตอนนี้พวกเขากำลังทำอะไรอยู่
หลังจากนั้นไม่นาน ท้องฟ้าก็เกิดความมืดมิด เวลานั้นพระเยซูก็ตรัสเสียงดัง
พระเจ้าของข้าพระองค์ พระเจ้าของข้าพระองค์ ทำไมพระองค์ทอดทิ้งข้าพระองค์
ตอนนี้พระเยซูทรงทราบแล้วว่า พระองค์ได้ทำทุกอย่างที่ต้องทำบนโลกนี้แล้ว ดังนั้นพระองค์จึงตรัสด้วยเสียงที่แผ่วเบาว่า
สำเร็จแล้ว
ในที่สุดพระเยซูก็สิ้นพระชนม์ ทันใดนั้นม่านใหญ่ที่อยู่ในพระวิหารที่กรุงเยรูซาเล็ม ก็ขาดเป็นสองท่อน ตั้งแต่บนลงล่าง บนเนินเขาโกลโกธา พื้นดินสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง และก้อนหินแตก พระบุตรของพระเจ้าสิ้นพระชนม์เพื่อไถ่บาปของมนุษย์ทุกคน